ลิเวอร์พูลเข้าสู่โหมดฟอร์มแผ่วอย่างแท้จริงในช่วงครึ่งซีซั่นหลังแต่สุดท้ายมาได้ดาร์วิน นูนเญซสวมบทซุปเปอร์ซับเหมาตะบันสองเม็ดในช่วงทดเวลา พาทีมบุกทุบเบรนท์ฟอร์ดถึงรัง สองต่อศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนาม จีเท็ค คอมมิวนิตี้ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบแปด มกราคม ช่วยให้ทีมจ่าฝูงกลับมาหายใจอย่างโล่งอกหลังจากพวกเขาสะดุดเสมอมาสองนัดติด เก็บตก ห้า ประเด็นหลังเกมหงส์แดงพลิกเอาชนะผึ้งน้อย หนึ่ง ผึ้งพิฆาตปรับโผหนึ่งจุด เบรนท์ฟอร์ดซึ่งนัดก่อนสร้างความช็อกเปิดบ้านไล่ตีเสมอแมนซิตี้ สองต่อสอง ในช่วงทดเวลาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเปลี่ยนทีมตัวจริงแค่รายเดียวเท่านั้นในการรับมือกับทีมจ่าฝูง โทมัสแฟรงค์นายใหญ่พึ่งพิฆาตเลือกโรเตชั่นนักเตะในแดนกลางด้วยการส่งเยอฮอยาโมลิกลงเล่นเป็นตัวจริงแทนมาติอัสเยนเซ่นที่นั่งอยู่ข้างสนาม นอกจากนี้เจ้าบ้านมีฟาบิโอคาวันโยอดีตปีกหงแดงรวมอยู่ในโผตัวสำรองด้วยเช่นกันขณะที่เซฟฟานเดนเบิร์กอดีตกองหลังลิเวอร์พูลได้ลงเล่นเป็นตัวจริง สอง หงไร้โชต้าเดี้ยงอีกรอบ ลิเวอร์พูลบุกมาบูกับเบรนท์ฟอร์ดโดยปราศจากดีเอโกโชต้าฮีโร่ตัวสำรองที่ลุกจากมานั่งสำรองลงไปยิงให้ทีมบุกไปไล่ตีเสมอฟอเรสต์หนึ่งต่อหนึ่งในเกมกลางสัปดาห์ ตัวรุกทีมชาติโปรตุเกสมีอาการบาดเจ็บรบกวนอีกรอบถึงขนาดไม่มีชื่อเดินทางมากับทีมแต่รวมแล้วอาร์เนอร์สล็อตสลับโผตัวจริงแค่รายเดียวจากนัดเจ้ากับเจ้าป่าในตำแหน่งแบ็กซ้าย โดยคอสตาซิมิคาตเบียดแอนดี้โรเบิร์ตสันหล่นไปนั่งข้างสนาม แม้จะยังถูกยกให้เป็นทีมเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่เดอะเรดหมดพิษสงไปเยอะนับตั้งแต่เข้าสู่ครึ่งซีซั่นหลังเนื่องจากพวกเขาเก็บได้แค่สองแต้มจากสองเกมหลังของการลงเตะศึกพรีเมียร์ลีก สาม เฮนัดที่ หกพัน ลิเวอร์พูลลงเล่นเกมนี้เป็นการฟาดแข้งอย่างเป็นทางการนัดที่ หกพัน พอดีในประวัติศาสตร์ของสโมสรซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง หรือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีก่อน แม้สองแมตช์ก่อนหน้านี้พวกเขาจะทำได้แค่เสมอในเกมลีกนัดบูกับแมนยูไนเต็ดและฟอเรสต์แถมล่าสุดหวิดเจ๊ากับเบรนท์ฟอร์ดแบบไร้สกอร์ด้วยซ้ำแต่สุดท้ายเรดแมชชีนคว้าสามแต้มได้สำเร็จแทนที่จะเสมอสามนัดติดเมื่อได้นูนเยสกองหน้าจอมทื่อแผลงฤทธิ์ได้ในแมตช์สำคัญ หาไม่แล้วทีมจ่าฝูงจะกดดันอย่างหนักหากไม่อาจพิชิตเดอร์บีได้ จากสามแต้มที่ได้มาในเกมนี้แน่นอนว่าทำให้ทีมของสล็อตยังกุมความได้เปรียบในการลุ้นคว้าแชมป์ลีก หลังจากพวกเขาถูกอาร์เซนอลทำแต้มไล่จี้มาเหลือสี่แต้มก่อนเกมบู๊กับพึ่งพิฆาตแม้หงแดงจะลงเล่นน้อยกว่าหนึ่งนัดก็ตาม สี่ เกมรุกลดความอันตราย ผ่านมาถึงครึ่งทางของซีซั่นมันชี้ให้เห็นว่าเกมรุกของลิเวอร์พูลที่น่าครั่นคร้ามเริ่มลดพิษสงลงไปเยอะอันรวมถึงเกมที่ จี เทค Community ซึ่งสามกองหน้าของหงแดงนัดกันเกือกทื่อแม้ทั้งหมดจะมีโอกาสหลายหนแต่ความเฉียบขาดหายไปเยอะอย่างน่าเป็นกังวล ไม่เพียงจะได้ลูกเตะมุมอื้อซ่าแต่ลิเวอร์พูลเปลี่ยนโอกาสนี้ให้เป็นประตูไม่ได้เลยทั้งๆที่พวกเขาได้ลูกคอร์เนอร์มากถึง สิบห้า ครั้งเบรนท์ฟอร์ด สอง ครั้งแต่ไม่อาจสร้างปัญหาให้เจ้าบ้านได้ ในทางกลับกันหากเป็นอาร์เซนอลที่ได้ลูกเตะมุมในเกมมากถึงขนาดนี้ก็น่าคิดว่าทีมรองจ่าฝูงที่มีโค้ชเฉพาะทางจะพลาดการสอยตาข่ายหรือเปล่า เท่านั้นไม่พอลิเวอร์พูลเกือบสร้างสถิติที่ย่ำแย่ด้วยหากไม่ได้นูนเยสสวมบทฮีโร่เนื่องจากพวกเขามีโอกาสส่องยิงมากถึง สามสิบเจ็ด ครั้งเมื่อเทียบกับเจ้าบ้านที่ได้ลุ้น สิบเอ็ด ครั้ง ซึ่งหากว่าเกมจบลงแบบไร้สกอร์สล็อตก็จำเป็นต้องเคี่ยวเข็นบรรดาสตาร์อย่างโมซาลาห์ โคดี้กักโปและหลุยส์ดิอาซให้กลับมามีความคมเหมือนก่อนให้ได้ในช่วงที่เหลือของซีซั่น ห้า นูนเยสตัวแปรลุ้นแชมป์ หากไม่ได้นูนเยสพาทีมเก็บสามแต้มในเกมนี้บอกได้เลยว่าลิเวอร์พูลส่อแววลำบากแน่กับการพยายามคว้าแชมป์ลีก เนื่องจากผลเสมอสามนัดติดแสดงให้เห็นว่าพวกเขาอยู่ในช่วงขาลงอย่างชัดเจน ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะทีมจากเมอร์ซีไซด์เริ่มคลำเป้าคู่แข่งได้น้อยลงไปแม้ว่าพวกเขาจะยังสร้างโอกาสได้เยอะ แต่หากบอลไม่ถูกส่งเข้าปะทะตาข่ายมันก็ไร้ประโยชน์ แน่นอนว่าในบรรดากองหน้าของลิเวอร์พูลนูนเยสที่เหร่ที่สุดจากจำนวนประตูที่เขาทำได้และการทิ้งขว้างโอกาสทองถี่ยิบ แต่หากเขากลับมามีฟอร์มที่อันตรายเหมือนสมัยค้าแข้งกับเบนฟิก้าหงแดงก็จะมีอาวุธร้ายเพิ่มขึ้น ซึ่งจะทำให้พวกเขาได้เปรียบคู่แข่งเมื่อวัดกันที่ขุมกำลังเชิงลึกแม้สตาร์ทีมชาติอุรุกวัยจะยังต้องสวมบทตัวสำรองต่อไปก็ตาม หลังเหมายิงเบิ้ลในเกมนี้นูนเยสเพิ่มสง่าราศีให้ตัวเองได้มากขึ้นเนื่องจากนับตั้งแต่ย้ายมาหากินในพรีเมียร์ลีกกองหน้าละตินยิงประตูได้ในฐานะตัวสำรองเจ็ดเม็ดเป็นรองแค่จอห์นดูรานคนเดียว แปด ประตู แต่หากนับรวมแอสซิสต์ด้วยนูนเยสยืนหนึ่งจากจำนวน สิบเอ็ด ประตู และอย่างที่บอกลิเวอร์พูลมีโอกาสสับไกในเกมนี้มากถึง สามสิบเจ็ด ครั้งแต่ก่อนหน้านี้ สามสิบห้า ครั้งพวกเขาเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูไม่ได้เลย กระทั่งนูนเยสเองซึ่งลุกจากม้านั่งสำรองข้างสนามคลำเปล้าพลาดไปหนหนึ่งจัดการส่งบอลกระทบตาข่ายได้จากโอกาสสองหนสุดท้ายขององค์ทีม สำหรับโอกาสยิงประตูของลิเวอร์พูล สามสิบเจ็ด ครั้งนัดชนะเบรนท์ฟอร์ดนับเป็นสถิติที่มากที่สุดของพวกเขาเช่นกันในเกมพรีเมียร์ลีกเทียบเท่ากับนัดบูกับเอฟเวอร์ตันในเดือนเมษายน สองพันสิบหก เมื่อนับจากซีซั่น สองพันสาม สองพันสี่ เป็นต้นมาจึงต้องถือว่าหากไม่ได้นูนเยสช่วยเอาไว้ในนาทีบาปอนาคตข้างหน้าของหงแดงจากนี้ไปจะเป็นยังไงย่อมยากแก่การคาดเดา